โอ๊ย หน้าฉันจะบานขนาดนี้
แกหน้าแกเล็กมากแกบานตรงไหนเนี่ย
พี่ดูยังไงหน้าไปเลยวะ
เล็ก ถามทุกคนดิอ่ะ
อุ้ย กางเกงฟิตมากอ่ะ
ตัวอะไร
มันคือเบอร์ L ทำไมมันฟิตอ่ะ
พี่ใส่เบอร์ M อ่ะ
มันคือเบอร์ M
วันนี้เหวยได้ชุดฟิต
ฟิตมาก
No พี่ไม่ใส่หรอก
ไม่ได้เลยพี่
ลองลองดู ดูดิ อุ้ยพี่ก็ใส่ไปได้หมด ลองดู
เราไปที่ห้องน้ำ
เอาไงดีอะผมอะ ปล่อยมันจะเข้ามากเลยอะถ้าปล่อยเห็นปะ
เออปล่อยดีกว่ามั้ง
พี่ปล่อยไม่ได้ผมมัน
มาเลยมาอีกละมาอีกละ
นอนนอน
นอนนอนก้น
พี่เขาพี่ไทยตั้งใจมากเลยนะวีคเนี้ย
อืมใช่
เอาเป็นว่าใครจะปล่อยผมแล้ววันนี้ มีกิ๊บดำไหมคะ
ไม่มีเลยค่ะสักตัว กิ๊บดำที่มีอยู่หายไปไหนหมดไม่รู้เนี่ย หายไปกับสายลม
อยู่ในสายลมหรือเปล่า อยู่บนแสงดาวใช่ไหม
พี่หนูร้องรักไม่ต้องฟังเลยนะไม่ได้อะ
ได้น้องแววน้องแพลว
ไม่ใช่น้องก็จะสูงไม่ได้พี่
แพรวาแพรวา
แววแพลว
แพ้ก็ถึงสูงไม่ได้พี่
ทำไมอ่ะ
ก็
เอาไงดีวะ
ได้
เอา
แกคิดไปเอง
มันร้องหลายคนอย่าคิดมาก มันมีคนช่วยกัน
แพรเป็นคนเสียงไม่สูงพี่อัน
เออพี่ก็เข้าใจพี่ก็เสียงไม่สูงนะ
สูงจะตาย ก็ร้องท่อนที่ร้อง พี่แพลวเอาเสียงสูงออก
แกก็ร้องท่อนท่อนเบาๆดิเออ
ฉันคิดว่ารักมันคือความผูกพัน คิดว่ารักแท้ต้องได้ผ่านกาลเวลา
พี่เว่าที่โฆษณากางเกงเบอร์ L พอดีเลยเมื่อก่อนมันหลวมอ่ะหรือมันเป็นเพราะรุ่น
จริงเหรอ อืมพูด
ปลอบใจหน่อย
อยากได้หวีที่แบบ ที่แบบเป็นหวีอ่ะ
แล้วฉันก็แสดงทั้งตัว
ใครมีบ้างอ่ะ
หวีแบบไหนแบบซี่เหรอ
เออ
ไม่ไม่มีหวีซี่
คือหวีอันนี้มัดผมแล้วแบบ
ทำไม
โอ้โห ของหนูเจ้ไปเอาของหนู
อยู่ไหน ในตู้
ในตู้หนู ดูก่อนนะใช่เปล่าใช่แบบนั้นปะอยากได้แบบนั้นปะ
อันนี้แหละ
นี่แหละมีแต่ทางนั้นอะ
นั่นแหละ เอาเลยแหละ คลิปดำหัวหมีมันจะมีตกเรี่ยราดในตู้ไหมเนี่ย
โอ้ยเจ็บส้นมากเลยโอ้ย
ฉันก็จะมัดครึ่งหัว
เออจริงอยากมัดครึ่งหัว
มัดครึ่งหัวปะ จะได้เหมือนกัน
เออเออเออ
มัดครึ่งหัวนะ
แล้วเขาทำไม่ได้อ่ะ
ทำได้
ผมหน้ามันยาวอ่ะ
ได้ก็คือบัสขึ้นไปไง
ทำได้มัดครึ่งหัว แล้วดูของแบร์ยาวแบร์มากอะพี่ปิ๊กผมหน้าม้า
นี่ไงมันขึ้นหัวตลกอ่ะ
เอ้ยอย่างนี้สวย
ไม่คือเลยผมหน้า
นี่ไงมาครึ่งหัว มาข้างนี้ข้างเดียว
เออได้
เจ๊
ไดอันใหญ่ไปไหนอ่ะ
จบ
เออได้พี่แอนไปไหน
คืออะไร
เอ้ยได้ได้ได้พี่อยู่ในล็อกเกอร์
อ๋อค่ะยิ้มเลยนะ
เอาเลยเอาเลย
เอ้ยมันเสียบได้หรือยังอ่ะ
หิวอ่ะไปกินข้าวก่อนได้ไหม
กินพร้อมกัน
อ๋อเหรอ
อยู่ไหนอะพี่แอน
อยู่ข้างบน
นี่ก็ทยอยกินได้อยู่
โอเค เจ็บโซ่จริงๆเนี่ย
ทำไมอะโดนอะไรอ่ะ
พลาดขอบสระน้ำปัง
จริงเหรอ มันไม่มีแว่นไง
เจ็บไหมพี่
มันไม่มีจุดมุ่งหมายอ่ะ
หนู ตีลังกากลับตัวไง
ยังเลยนะ
พวกสูงๆอ่ะ
โอ้ยพุงใหญ่มากอ่ะ พี่แอนเรากลับมาเหมือนเดิมหรือยัง
ไหน
อะไรเหมือนเดิม
ยูกิหุ่น
อ๋อ
ยูกิเขา
ไม่แกผอมลงเยอะเลยนะ
เอ๊ะ
คิดมากหรือเปล่า ไม่คิดมากหรือเปล่า